ตอนนี้ ฉันมีคำตอบให้กับคำถามที่ยังคาใจฉันแล้ว ว่าฉันทำถูกหรือเปล่า ที่จะผูกมัดเขาไว้ กับคนที่ร่างกายจะแตกดับเมื่อไหร่ก็ไม่รู้อย่างฉัน
คุณตอบดีมากเลยอะ คนเข้ามาให้กำลังใจเพียบเลย เข้ามาดูเพจเราก็เยอะ ดูดิ เต็มไปหมดเลย
คุณ
หึ
คุณน่าจะมีแฟน มีครอบครัว ที่ทำให้มันเป็นครอบครัวได้จริงๆ แต่งงาน มีลูก อย่างที่ควรจะเป็น
นี่คุณขอผมแต่งงานตรงนี้เลยเหรอ
อย่ามายึดติดกับฉันเลย
อย่าคิดแทนผม
ก็เพราะคุณไม่คิดไง ฉันเลยต้องคิด ฉันมีแค่ปัจจุบัน แต่คุณมีอนาคต วันนี้ฉันอาจจะยังอยู่ อาจจะรักษาหาย แต่ใครจะไปรู้ล่ะ ว่าอีกห้าปีสิบปี น้องมะเร็งอาจจะตื่นขึ้นมาเซฮัลโหลกับฉันอีกรอบก็ได้ แล้วฉันก็ต้องผ่าตัด ให้คีโม ผมร่วง ต้องใส่วิกอ้วกแตก นอนติดเตียงไปอีกสองปีสามปี หรือไม่อีกสามเดือน ฉันอาจจะตายไปเลยก็ได้ ใครจะไปรู้อ่ะ แล้วคุณจะเหลืออะไรอ่ะ นอกจากคำว่าเสียเวลา
ทำไมคุณถึงคิดว่าการที่ผมใช้ชีวิตอยู่กับคนมันเป็นเรื่องเสียเวลาล่ะ
ฉันมองตามความเป็นจริงไง วันนี้คุณอาจจะไม่คิด แต่วันที่ฉันจากไปแล้ว คุณจะคิด
แล้วคุณไม่เสียใจบ้างเลยเหรอ
เสียใจสิ ไม่ต่างจากคุณหรอก แต่เชื่อฉันนะ เดี๋ยวมันก็ทำใจได้ แล้วมันก็จะหายไปเอง
คุณแน่ใจนะว่าจะเอาแบบนี้
อืม
พี่นิ่ม โหสัมภาษณ์ในรายการโคตรดีเลย
อืม
แล้วมันมีไอ้ช็อตหนึ่งอะช็อตที่มองตากันกับพี่วัดอะเหมือนจะได้กันในรายการเลย แจ่มมาก เป็นไรอะ
เขาไปแล้วอ่ะ
ใครไปไหนอะ
เขาไปแล้ว
เอ้ยพี่ พี่
ไอ้กอน
นิ่ม เป็นอะไรอะใครทำอะไรแก
แกทำอะไรพี่เขาอีกไอ้กอน
ไม่ได้ทำอะไรเลยพ่อ
นิ่มผิดเองอ่ะ นิ่มไล่เขาไปเองอ่ะ นิ่มไม่อยากให้คนดีๆอย่างเขามาอยู่กับนิ่มอ่ะอยู่ไปมันก็ไม่มีอนาคต
ผมอยู่กับปัจจุบัน
คุณ คุณยังไม่ไปอีกเหรอ
ไปสิ ไปซื้อแหวน คุณคิดผิด ผมอะ ไม่มีอนาคตหรอก เพราะว่าผมอยู่กับปัจจุบัน และผมก็จะอยู่กับคุณ มันจะไม่มีคำว่าเสียเวลา เพราะทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นระหว่างเรา มันเป็นสิ่งดี
แต่
คุณจะไล่ผมอีกสิ ผมบอกเลยนะ ต่อให้คุณจะไล่ผมอีกสักกี่ครั้ง ผมก็จะไม่ไปไหน แต่งงานกับผมนะ
อาจมีบางคราวที่ใจหวั่นไหว และท้อจนในบางครั้งก็หมดหวัง
ไอ้นิ่ม
ทุกนาทีที่ผ่านไปเหมือนไร้กำลัง เหมือนคงไม่มีวันมองเห็นทาง แต่เธอก็ทำให้คืนเงียบเหงา เริ่มมีแสงสว่างขึ้นช้าๆ ทุกนาทีตั้งแต่เธอได้ก้าวเข้ามา ชีวิตฉันก็เปลี่ยนไป รักที่เธอให้มาเหมือนได้เติมพลังอยู่ในใจ เธอคือลมบางๆที่ทำให้ฉันได้อุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉันในวันที่หมดทาง เป็นตะวันเป็นดวงดาวให้ไม่อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่างที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์เธอคือลมบาง
ไม่คิดจะบอกพ่อแม่เลยเหรอ
ๆอุ่นใจเป็นแสงไฟให้ฉัน
ลูกเขยอยากได้ไหม
ทางเป็นตะวันเป็น
อยากสิ
อยากก็ยกยกให้ไปเถอะ
อ้างว้างรักเธอคือทุกอย่าง
ก็โอเค
เอาไปเลย
ที่เป็นเหมือนปาฏิหาริย์ให้หัวใจ
แล้วไม่ต้องเอามาคืนนะ
รักจะตาย My Miracle
ที่ทำให้ฉันได้เป็นดวงดาว
ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีทางช่อง Mono ยี่สิบเก้า
ปาฏิหาริย์ในหัวใจ